สวัสดีค่ะ มากันหน้าสดเลยนะคะวันนี้ <laughs> หน้าสดก็สวยได้ ทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงต้องมายืนอยู่ในห้องน้ำด้วยดู ดู ทำไมฉันถึงต้องยืนอยู่ในห้องน้ำหมุนไป หมุนไป หมุนไป เตียงนอนค่ะ <laughs> คือวิวสวยมาก คุณพระคุณเจ้ามีหมอก ดู นี่คือวิวจากหน้าต่างห้องนอนค่ะ สุดในสุดค่ะทุกคน หน้าต่างนะคะ ให้ดูกันอีกทีแบบชัดๆ ดูค่ะ เตียงนอนค่ะ เตียงนอนค่ะ แล้ว แล้วห้องน้ำค่ะ <laughs> ชอบ คือชอบตรงนี้แหละ ไม่ได้ชอบตรงไหนอะฉันสามารถแก้ผ้า อาบน้ำในห้องนอน โดยไม่มีธรณีประตูกั้นระหว่างห้องน้ำและห้องนอนค่ะ มันสะจิตตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ
Game over.